ที่ไปนั่งอุทยานอุสุโขทัยที่ไปเจอฝรั่งอะนะ
อ่า คือ
คือ ครับว่า
ผมก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะกรุงเก่าอ่ะเขาเรียกอะไรเมืองเก่าหรืออะไร
เมืองเก่าครับอุทยานอุทยาน
ศรีสัชนาลัยป่ะ
อุทยาน เออศรีสัชนาลัยน่าจะศรีสัชนาลัยครับ
อุทยานอะไร น่าจะเนาะ ก็ตอนที่ผมไปเที่ยวเนี่ยก็ประมาณสัก
ใช่ใช่
อืม ไม่แน่ใจว่า ไม่น่าจะถึง10 ปีนะ
ที่เขามีอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงอ่ะ
7-8 ปี ใช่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 แถวนั้นแหละ แล้วมันก็จะมีเจดีย์มีบ่อน้ำสระน้ำนะ
อ่าฮะ ใช่
แล้วก็ฝรั่งต่างชาติก็จะมาเช่าจักรยานมาปั่นกัน
ใช่ใช่แล้วเขาจะให้ปั่นจักรยานรอบๆใช่ใช่ใช่
อ่า คือวันนั้นที่ผมไปผมก็ได้นั่งรถคล้ายๆรถไฟไหม รถเขาเรียกว่ารถอะไรที่มันลากอะ ที่พานักท่องเที่ยวไปอะ
อ่าฮะรถรางเหรอครับ
อ่าไม่ใช่ถ้ารถรางมันจะล้อต้องมีราง อันนี้คล้ายๆรถรางแต่ใช้ล้อวิ่งอะนะ ผมก็ไปปรากฏว่า ระหว่างที่ ชมเขาก็จะมีไกด์แนะนำอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับ ในแต่ละจุดมีความสำคัญอะไรยังไง ถ้าจำไม่ผิดเขาจะพูดภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วย นะ หรือถ้ามีชาวต่างชาติมาเขาน่าจะพูดได้หลายภาษา
อ่าฮะ
ผมก็นั่งไปเรื่อยๆเออได้ความรู้สึกที่ดี
อ่าฮะ
ก็จะวนประมาณหนึ่งรอบมันไกล
อ่าฮะ
ปรากฏว่า นั่งไป ไม่ถึงกันนานมาก ผมก็ตั้งกล้องมีขาตั้งผมก็เขาก็จะหยุดหยุดบ้างผมก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป กดถ่ายรูป ช่วง หนึ่ง ของในนั้นแหละที่เป็นใกล้ๆเจดีย์เก่าอะไรต่ออะไร จู่ๆผมก็ได้ยินเสียง เรียก เดี๋ยวนึกก่อนว่าเขาเรียกชื่อเต็มผมหรือชื่อสั้นๆ เริ่มลืมบ้างแล้ว เอาเป็นว่าเรียกชื่อผม ถ้าเรียกเต็มก็ สิทธิโชค ถ้าเรียกสั้นก็โชค ผมก็เฮ้ย โอ้ไม่ได้แวว มองไปข้างหลังมันก็ไม่มีใคร แล้วถามหน่อยว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวไม่เคยรู้จักใคร จะมารู้จักชื่อผมได้ไง แล้วมาเรียกผมถูกได้ไงจริงไหมครับทุกคน
อือฮึ ใช่ใช่
แต่ว่า ก็รับ เสียง ความรู้สึก มันไม่ใช่เสียงแห่งความโกรธแค้น อันนี้ก็เบาใจลง เป็นเสียงที่เหมือนทักทาย นะ ตอนนี้ ผมก็ตอนแรกก็สงสัยว่าเฮ้ยหูไม่ได้แว่วนะผมก็มั่นใจ แล้วพอหันไปดู คือรอบที่ผมไปมันไม่ใช่ไฮซีซั่น จะเป็นเหมือนฤดูฝนด้วยซ้ำ แต่วันนั้นก็เหมือนตกหน่อยหนึ่งตกพอประมาณไม่เยอะแล้วก็หยุด คนที่บน รถลากไม่ใช้คำว่ารถลากได้ไหม มันเหมือนมีเป็นต่อกันสองอะไร สองช่วงอะไรเงี้ยนะถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นอย่างนั้นนะ คล้ายๆรถไฟอ่ะแต่ว่าใช้ล้อวิ่งอ่ะ ก็ คนไม่เยอะเพราะว่าไม่ใช่ไฮซีซั่น แต่ก็มีฝรั่งมีชาวต่างชาติมีคนไทย นะ นั่งกัน พอประมาณ แต่ก็ในบนรถก็ไม่น้อยนะ ไม่เยอะไม่น้อยกลางๆ ตอนนี้ระหว่างที่ผมก็ได้ยินเสียงแรกไปแล้ว คือบอกทุกคนกันว่าชีวิตผมอะ ผมจะชอบทำภาวนา ผมจะท่องสัมมาอรหังครับประมาณนี้นะครับ นารุโตะบอก low season ครับผม ตอนนี้ พอได้ยินเสียงครั้งแรกผมก็เอ๊ะ หูฝาดหรือเปล่า ถ้าไงมาเรียกอีกทีได้ไหม ถ้าเรียกอีกทีเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าแน่นอน มันไม่มีใครอยู่ใกล้ๆว่างโล่งด้านหลัง เท่าที่จำได้คือ เสียงมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเรียกชื่อผม โชค ผมก็เอาเลยโหงานนี้ขนลุกเลยขนลุกแล้วก็ ชัดเจนชัดเจน ผมก็ตอนแรกก็ส่งกระแสจิตแต่ตอนนี้คนมันไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลยหันไปใคร ใครเรียก รู้จักผมเนี่ยแสดงว่า ไม่เขาเป็นเทพเทวดา ที่มีญาณวิเศษรู้ได้ มันก็ต้องเขาก็ต้องเป็นอะไร คุณตั๊กคิดว่าเสียงที่มาเรียกเป็นอะไรกับผมครับ
น่าจะเป็น มี เป็นเทพอะผมว่าผีไม่นี่หรอกน่าจะเป็นเทพมากกว่าสถานที่นั้นน่ะ
มันก็มั่นใจว่าไม่ใช่ผีแน่นอน
ใช่สถานที่นั้นไม่น่าใช่ผีแหละ
แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับผมไหมทำไมต้องมาเรียกผมทำไม
อืม น่าจะเกี่ยวข้องกันแหละผมว่านะ
อืม
น่าจะมีความเกี่ยวข้อง
อืม ความรู้สึกของผมคือ เขาคือเพื่อนผมหรือเปล่า
อืม
อดีตชาติ
แต่ ถ้าใครเคยไปสถานที่นี้นะจะรู้ว่า มันขลังอ่ะบอกไม่ถูกมันมีพลังดีมากเลยอ่ะ ถ้าคนเคยไปเนาะ
ใช่ แล้วผมมองว่า
มันบรรยากาศมันอืม
อย่างนี้ อ่า คือมันไม่ใช่อยุธยาที่แบบโดนพม่ามาเผาสู้รบฆ่ากันใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วตรงเนี้ยเป็นถิ่นของพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงเนี่ย
อ่าฮะ
ปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พ่อปกครองลูก ใครมีปัญหาอะไรเดินมาสั่นกระดิ่งใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ตีฆ้องร้องป่าว แล้ว เหมือน เป็นอะไรที่ใกล้ชิดกับประชาชนปวงราษฎร์ในยุคนั้น ความรู้สึกผมมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกอบอุ่น นะครับแล้วก็ มีความรู้สึก ดีๆไม่เหมือนไปอยุธยา แต่ไม่ใช่ว่าไปอยุธยาไม่ใช่รู้สึกไม่ดีหรืออะไรนะแต่ไปอยุธยาผมรู้สึกเศร้า หดหู่ มันเหมือนมีความคับแค้น มีความระทมขมขื่น มีความพัดพราก ตายจากกัน สู้รบอะไรพวกนี้ แต่ตรงสุโขทัย มันเหมือนชิลชิลชิลเอา เย็นเย็นสบายมัน และไอความรู้สึกที่แบบจะกลัวผีจะอะไรเงี้ยอยุธยา จะมีเรื่องเล่ากล่าวขานเยอะกว่าเยอะ คุณตั๊กเคยได้ยินเรื่องผีที่แถวกรุงเก่าสุโขทัยไหม
ผีไม่เคยแต่ได้ยินว่ามีแต่เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปทำพิธีกันอะเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มากกว่า
อืม
ที่วัดหลวงพ่อวัดพระอาจนะอะศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม อืม
แล้วเขาไปทำพิธีแบบว่าเป็นบุคคลแบบ ระดับอะเขาไปทำพิธีแบบว่าเสริมชะตาหรือว่าไปทำพิธีอะไรกันที่หน้าหลวงพ่ออาจนะอะ
อืม
หน้าหลวงพ่ออาจนะอะจะมีบาตรน้ำมนต์อยู่บาตรหนึ่งเป็นบาตรเป็นปูนปั้นนะดังนั้นอ่ะเขาจะทำในสมัยก่อนเขาจะทำน้ำมนต์เวลาใคร มีเคราะห์มีอะไรเงี้ยเขาจะเอาน้ำมนต์จากบาตรนั้นนะมาเสริมมาอาบไง
อืม
หลวงพ่ออาจนะนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะหลวงพ่ออาจนะอะ แล้วก็ ส่วนมากผมตรงเขามีผีแม่ย่า
อืม
เขาเรียกว่า เขาเรียกแม่ย่าแต่ผมจำว่านางเสืองอ่ะที่ว่าเป็นรูปแกะสลักที่ว่าถ้ำหลวงอ่ะ
อืมอืม
ขุนเขาหลวงอ่ะจะอยู่ทาง จำไม่ได้ว่าทิศตะวันตกของเมืองหรือเปล่านะ จะศักดิ์สิทธิ์จะมีที่ว่าเป็นแหล่งรวมของเทพอ่ะเขาเรียกผีอะไรนะผีเมืองอ่ะผีเมืองผีขวัญอ่ะ ผมขอพรแล้วเคยไปขอพรสำเร็จด้วยนะ
อืม
ที่อุทยานสุโขทัยอ่ะ
ครับ
ไม่มีผีหรอกผมว่ามันไม่เหมือนอยุธยาที่ว่า อยุธยาเนี่ยคือมันเขาฆ่ากันเองเยอะไง ความอาฆาตพยาบาทมันล้างตระกูลกันหลายสายไงใช่ไหม
อืม ใช่
มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อ่ะอยุธยามันเป็นเมืองที่แบบล้มพี่ฆ่าน้องพ่อฆ่าแม่อะไรไม่รู้อ่ะมันเยอะไปหมดอ่ะใช่ไหม นั่นแหละแล้วทีนี้แต่สุโขทัยมันเป็นเมืองที่ว่าเขาทำวิธีแบบ รับพุทธศาสนามาจากศรีลังกาใช่ไหมเขาเป็นเมืองพุทธอ่ะเขาเป็นเมืองที่แบบ รักสงบอ่ะ แต่ก่อนสุโขทัยจะครอบครองเป็นของลพบุรีมาก่อนนะ เป็นของขอมนะสมัยขอมนะ
อืม
แต่ว่าผมว่ามูเยอะอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูแล้วขลังอะที่สุโขทัยนะมูแล้วขลัง เคยไปมูอะสมัยก่อนอะ
อืม
แต่วันที่ผมไปอะไม่ได้ตั้งใจไปหรอกพอดีขึ้นรถแท็กซี่นี่แหละแล้วก็ถามว่าสุโขทัยอะมันไกลไหมเขาบอกอุ้ยไม่ไกลคำว่าไม่ไกลเราก็เลยไปแค่นั้นเองที่ผมไม่แต่ไม่มีในโปรแกรมเลยนะ
ครับ
ไม่มีในโปรแกรมคือตั้งใจไปไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชแล้วก็จะกลับกันตอนแรกอะนะโปรแกรมอะนะ ก็เลยต่อไปสุโขทัยอีกคืนหนึ่งแล้วก็กลับ ได้ไป แต่จำวัดไม่ได้ที่ไปนั่งสมาธิอ่ะ เห็นฝรั่งนะขนาดฝรั่งมันยังนั่งสมาธิเลยเราก็จะไม่ได้มองเขาตรงๆหรอกนะมองด้วยหางตาข้างๆอย่างเงี้ยนะมองด้วยหางตาเราก็เห็นว่าเป็นคนฝรั่งเห็นว่าฝรั่งอะ เห็นชัดเจนเลยจำได้เลย2 ทุ่มกว่าๆเองแต่มันมืด2 ทุ่มกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยมืด แต่ว่าผมว่าไม่ใช่ผีหรอกเป็นเทพเป็นอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ แต่น่าไปนะผมอยากให้ไปนะไปแล้วมันรู้สึกว่ามันดีอ่ะผมว่ามันดีแล้วพี่โชคไปหลายครั้งไหมหรือไปหนเดียวเหมือนกัน
ที่ไหนครับ
ที่สุโขทัยอ่ะ เคยไปหลายครั้งไหม <laughs> เขาบอก นารูโตะบอกสะดุ้ง อ่ะเดี๋ยวผมพี่โชคเข้าฌานสมาบัติขั้นที่เก้าเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
เรื่องใหม่ใช่ไหมครับผมเรื่องใหม่ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องที่
เดี๋ยวขอบันทึกใหม่
เรื่องเรื่องเนี้ยมัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
วันนั้นผมจะเล่าแล้วผม